เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าชื่นชมมากเลย
นี่รอเลย
นะปูเสือรอเลยนะเจ้าหนี้แห่งปีนะครับ
อืม
ยกหนี้คืนโฉนดสองรายครับคุณผู้ชมฮะโอ้ที่จังหวัดชุมพรครับนี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งกรณีนะฮะที่สาวผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะมีการโพสต์คลิปนะแล้วก็ระบุข้อความว่ายกหนี้ให้กับลูกหนี้นะครับในกรณีนี้นะครับลูกหนี้อายุเยอะนะแล้วก็มีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็ลูกหนี้ขอผ่อนจ่ายแต่ทางเรายกให้คุณลุงนะคุณลุงจะได้สบายใจไม่ต้องเครียดนะครับเพราะว่าการเครียดจากการมีหนี้สินต้องมากังวลนะว่าเอ๊ะบ้านเราจะอยู่ไหมโอ้มันทุกข์มากเลยนะครับแล้วก็กรณีนี้เนี่ยค้างผ่อนดอกมาหกเดือนถือว่าหลุดจำนองนะฮะแต่
โอ้
ออนอนงขอมอบให้ลุงเป็นของขวัญให้ลุงนะโอ้น่ารักมากเลยไม่ยึด
ไม่ยึดนะจริงๆ ยึดได้แล้วด้วย
อ้าวถูกแต่คืนให้
โอ้โห
นะฮะโอ้นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากฮะคุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ้านของเจ้าของหนี้ที่จังหวัดชุมพรนะฮะไปหาพี่ออนอนงนะฮะหรือว่าพี่ออนนะซึ่งประกอบธุรกิจนะครับรับซื้อนะฮะขายใบกระท่อมสดนะแล้วก็เป็นเจ้าหนี้ที่ใจบุญนะครับยกหนี้ให้กับลูกหนี้สองรายด้วยกัน ซึ่งพี่ออนนะเปิดเผยฮะคุณผู้ชมฮะว่าสาเหตุที่ได้คืนโฉนดให้กับลูกหนี้ทั้งสองรายเนี่ยนะครับเพราะว่าเริ่มตั้งเป้าหมายตั้งแต่ปีที่แล้วนะพี่หนึ่งนะว่า
ค่ะ
จะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นบุญกุศลให้กับตัวเอง
อุ๊ย สวยด้วยนะ
น่ารักอ่ะเออนะก็เลยสำรวจรายชื่อลูกหนี้นะไปทำการบ้านว่าเอ๊ะเขามีเท่าไหร่เขาติดเท่าไหร่แล้วก็ไปติดตามว่าคนไหนลำบากที่สุดนะ
เออ อ่า เร่งด่วน
อ่าแล้วก็พยายามใช้หนี้จ่ายยังไงก็ไม่มีเงินจ่ายดอกไม่มีเงินจ่ายต้นแล้วใช้ชีวิตก็โอ้ยปกติก็ลำบากเหลือเกินนะต้องทนทุกข์ทรมานนะนี่คือที่พี่เขาบอกเลยนะฮะซึ่งเขาก็ทำการบ้านมาครับรายที่หนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะเป็นลุงผู้ชายที่มีโรคประจำตัวนะฮะส่วนพยาบาลก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยนะฮะก็เอาโฉนดที่ดินมาจำนองเนื้อที่ประมาณกว่าสี่ไร่นะครับถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยโหหลักล้านเลยนะ
อืม แน่นอนอ่ะ
เออนะครับรายที่สองเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่เอาโฉนดที่ดินที่พื้นที่ทำเลดีมากแต่ครอบครัวนี้เนี่ยมีลูกเล็กพี่พี่หนึ่งนะแล้วเขาต้องกินนมแล้วไม่มีเงิน
โอ้โห
ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกนะ
เครียดเลยนะ
เออก็แบบทั้งเครียดเรื่องแบบนมแล้วก็แบบเรื่องเป็นหนี้อีกคงนอนไม่หลับนะฮะ
น่าเออ
นี่คือสองรายนะฮะที่เขายกหนี้ให้เลยยกโฉนดคืนปรากฏว่างานเข้าพี่หนึ่ง
ทำไมคะ
พอเป็นข่าวแพร่กระจายไป
เพื่อนเยอะ
ทีนี้เพื่อนเยอะ
<laughs>
พี่หนึ่งก็อยากรู้จักนะฮะ
อ่า
อ้าวคนที่แบบไม่รู้จักมาขอเงินเยอะมากเลยนะมาทักแบบขอเงินซื้อนมลูกหน่อยนับรวมๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นร้อยข้อความเลยซึ่งตัวเองก็แบบไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้นะฮะก็มีกำลังช่วยเหลือได้ประมาณสองคนนะครับยังไงก็พยายามนะฮะหลายๆท่านที่ขอความช่วยเหลือมาก็พยายามพึ่งพิงตัวเองก่อน
อืม ค่ะ อืม อ้อเหรอ
นะเพราะเรามีกำลังแค่นี้จริงๆนะครับนะก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะครับที่เราเอามาเรียกว่าสู่สังคมกัน
อ่า ชื่นชมนะคะ
ครับ
คุณออนอนง เปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า เวลาเราไปงานรับปริญญา หรือว่าเรารับปริญญาเองเนี่ย
อ๋อครับ
เราจะเอาอะไรไปให้กับบัณฑิตใหม่มั่ง
อ่าส่วนมากมีตุ๊กตา
ตุ๊กตาดอกไม้อ่า
ดอกไม้อ่า
แค่นี้หรือว่าใครร่ำรวยเนี่ยก็อาจจะเอาธนบัตรพับไป เป็นรูปปีกนก เป็น รูปหัวใจเป็นรูปอะไรต่ออะไรนะคะ
อาได้เลย
ไปดูการแสดงแสงยานุภาพด้านการเงินของบัณฑิตใหม่และญาติๆกันค่ะ
ครับ
ว่าเขาจะรับปริญญากันแบบไหนคุณผู้ชมไม่เคยเห็นแน่นอนอุ้ยนี่เรามา
โอ้ อะไรอะ
งานผ้าป่าฝังลูกนิมิตไหมคะเนี่ย
ครับอ๋อ นี่งานบุญหรือเปล่าครับ
อันนี้ผิดงานหรือเปล่าคะเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ รับปริญญาจริงๆ
โอ้
แต่คราวนี้เอาให้แตกต่างกับเพื่อนเขาค่ะ นี่ร่มใช่ไหมยังไม่แปลก
ครับ
ดูต้นผ้าป่าที่อยู่ข้างหน้าค่ะ
อื้อฮือ
ถือเป็นของป่าที่น่าปลูกน่าเก็บไว้มากนะคะ
<laughs>
เต็มไปด้วยแบงค์ร้อยทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าในงานรับปริญญาบัณฑิตใหม่ของมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ แต่ละปีเขาก็จะมานี่แสดงกันว่าเออใครมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีเงินมีทองเอามาให้ลูกให้หลานกันนะคะ บางปีก็เป็นรูปปีกนกหูยก็ถ่ายรูปกันไปแล้วก็ถือว่าเท่มาก นี่ร่มก็มาค่ะ แต่ไม่มีอะไรจะเท่เกินกว่าต้นผ้าป่าต้นนี้อีกแล้วในปีนี้ค่ะ ใครเห็นก็คิดว่านี่คืองานบุญเดี๋ยวจะมีฝังลูกนิมิตหรือเปล่าไม่มีค่ะอุ้ยดูข้างๆไหม
ครับ
อุ้ยแบงค์ร้อยเต็มไปหมดเลยค่ะสมัยเราไม่มีเลยนะ
โอ้โฮเยอะมาก ครับ
เออเรียนจบก็ดีแล้วแล้วมาใช้ทุนต่อด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ต้นผ้าป่าของคุณพิมลพัฒน์หรือว่าน้องสาวของบัณฑิตใหม่คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นไอเดียที่แปลกแตกต่าง ถามว่าน้องคิดยังไงเลยเนี่ยทำไมเอาผ้าป่ามาให้พี่สาวในงานวันรับปริญญาน้องก็บอกว่าหนูก็ดดีใจกับพี่เขาอะคือเขาเรียนจบหนูก็อยากแสดงความยินดี แต่หันซ้ายหันขวาไปเจอต้นกล้วยโอ้โหหรือว่าเราจะเอาถังนี้มาประกอบร่างกับต้นกล้วย กลายเป็นต้นผ้าป่าที่จะเอาเงินให้พี่เขาโดยใส่เงินไปไม่น้อยค่ะ สองหมื่น บาท
โอ้ เยอะนะ
โอ้เราก็เราก็ไม่ว่าอะไรหรอกเนาะเป็นอะไรมาก็ได้เนี่ย
เออ ครับ
สองหมื่น บาทไหนจะร่มอีกค่ะ งานนี้ก็ชื่นมื่นกันละค่ะ ก็ไม่ต้องเอาละตุ๊กตาหมีดอกมงดอกไม้นะคะ ก็มีต้นผ้าป่าอย่างเดียว ก็ยิ้มกันไปแล้วแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยนะคะโอ้ตอนนี้ฉันรับปริญญาไม่มีหรอกต้นผ้าป่า
ครับ
มีแต่ต้นกฐินชะอมอะไรแบบนี้
อ๋อต้นกฐินครับ ๆเอาเอาน้ำพริกไปเพิ่มไหม
เอาไปทอดกิน
จะได้แบบกินข้าวแล้วข้าวสวยร้อนๆ
ขอบคุณมาก ดีค่ะกินข้าวเสร็จก็ไปรับปริญญา
ครับ <chuckles> กลับบ้านนอน ครับ